ในการดำเนินการดังกล่าวนี้ทางรัฐบาลบาวาเรียนั้นได้มีคำสั่งให้มีการโอนเงิน ทุนทั้งหมดซึ่งก็คือเงินทุนที่ มีอยู่ในบัญชีต่างๆที่เกี่ยวข้องมาอยู่ที่บัญชีกลางที่รัฐบาลยอมรับใช้ชื่อว่าสปากาเซ่ซึ่งเป็นธนาคารท้องถิ่น ในประเทศเยอรมนี ในระยะเวลาสั้นๆการก่อตั้งมูลนิธิสมาคมนั้นแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือเป็นเวลาประมาณ เกือบเกือบหนึ่งปีหลังจากนี้มีการมอบอำนาจในครั้งแรกหลังจากนั้น สิบ วันหลังจากการก่อตั้งมูลนิธิเสร็จวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการโอนเงินทุนประเดิมจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโรเข้าไปบัญชีที่เปิดขึ้นในนามของมูลนิธิ พุทธวจนะเยอรมนี ที่ธนาคารโซเชียลแบงก์เป็นที่เรียบร้อย